เอาครับ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่บ้านเลขที่ สามสิบห้า หมู่สอง อำเภอด่านซ้าย ที่นี่เขาเรียกบ้านเจ้าแม่นางเทียมครับ เรามาดูวิธีการทำดอกผึ้ง ที่จะใช้ในการสักการะพระธาตุศรีสองรักครับ พระธาตุประจำด่านซ้ายและจังหวัดเลย โอ้ ดูบรรยากาศบ้าน
ขันห้าขันแปดก็คือเทียนเอ่อ เทียนสิบสามเล่มทั้งหมดนะคะค่ะเป็นเป็นการแสดงความคารวะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนะคะแล้วก็จะใช้เป็นตัวแทนแต่หนึ่งคนก็จะแต่งสิบสามเล่มหรือว่าทั้งหมดในจะจะใช้ในพานเดียวกันร่วมกันก็ได้ ได้ค่ะ
คนที่จะทำขันแปดกับคนที่จะทำขันห้านี่ต่างกันยังไง
ก็รวมกันขันห้าขันแปด
รวมกันหมดเลย
ค่ะรวมกัน
อ๋อ
รวมกันนี่คือระหว่างขันห้าขันแปดนี่ส่วนมากถ้า ถ้าเราทำขันเล็กนี่ก็จะเอาดอกไม้ไว้ตรงกลาง
ครับ
ตรงกลาง
คือพานนี้เรียกขันห้าขันแปด
ใช่
ค่ะขันห้าขันแปด
ไม่ใช่ขันห้าอันหนึ่งขันแปดอันหนึ่งไม่ใช่
ไม่ไม่ค่ะ ในในขันเดียวกัน
ครับ
อ่า
ไม่ที่บ้านผมห้าคนทำห้าก็ห้าแปดก็แปด
ใช่ค่ะอันนี้รวมกัน
รวมกัน
ครับ อ่า เดี๋ยวดูขันห้ากับขันแปด ปึ๊บ นี่ เป็นอย่างนี้ครับ โอเค
ค่ะจริงถ้าหนึ่งคนแล้วเราก็จะใช้เทียนห้าเล่มข้างหนึ่งแปดเล่มข้างหนึ่งแต่ทีนี้หลายๆคนเราก็จะรวมกัน
ครับ
ก็ เราก็อธิษฐานที่เราจับพานก็คือเราจะบอกว่าวันนี้ได้มาคารวะขันห้าขันแปดทุกคนก็จะพูดคำเดียวกัน ว่าอยู่ดีมีสุขอะไร ขอตั้งขอพรท่านผู้อยู่ เหนือ
ลูกหลานด่านซ้ายขอ
เริ่มก่อน
ค่ะด้วยกัน
เอาด้วยกัน
ด้วยกันจับด้วย
ค่ะด้วยกันค่ะ
ด้วยกันไง
กันจับ
ค่ะ
แต่ว่ามีคน
ด้วยกันแล้วก็จับ
ด้วยกัน
นึง
ด้วยกัน
ค่ะค่ะ
มีตัวแทนแล้วก็จับด้วยกันเลย
ค่ะ เจ้าแม่จะอวยพรเป็นคำภาษาถิ่นนะคะสาธุสาธุเด้อนี้ก็ให้ลูกทุกคนอยู่ดีมีแฮงค่ะอยู่ดีมีสุขและก็ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีความสุขทุกคนค่ะทุกคนที่สมปรารถนาค่ะ
สาธุ
เจ้าแม่ก็อวยพรค่ะเป็นตัวแทนเจ้าเมืองกลางสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรให้ทุกคนสมปรารถนาในสิ่งที่ถูกต้องดีงามให้เจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ข้อห้าม ข้อห้ามก็เหมือนเหมือนเอ่อพุทธศาสนิกชนทั่วไปนะคะก็ปฏิบัติตนเป็นปกติ
อ่ะคำถามให้แคบลงคำถามให้แคบลงกว่านั้น
ค่ะ ถือศีลในก็ถือศีลค่ะ
เออเนี่ยแหละ คิดเหมือนผมเลย
ถือศีลถือศีลปกติก็ถือศีลศีลห้าค่ะศีลห้า
กี่ข้อครับ ศีลห้าอ๋อ
ค่ะ ห้าข้อห้าข้อขาดบ้างนิดหน่อย บ้างนิดหน่อยแต่ก็พยายาม
ถ้าไม่มีครอบครัวอะไรอย่างนี้ได้ไหม
มีครอบครัวได้ค่ะถ้าไม่มีครอบครัวก็ไม่มีใครอยู่ มีครอบครัวค่ะตอนนี้ก็มีครอบครัวมีลูกสาวสามคน
ต้องมีเพราะว่าต้องมีเจ้าแม่รุ่นต่อไป
ใช่ค่ะ
ใช่
มีลูกสาวสามคน
ต้นตาลนี่คือเจ้าแม่คนเดิม
ใช่ค่ะใช่ค่ะคุณยายค่ะคุณยายนั่งอยู่ตรงนั้นค่ะค่ะ คุณยายคุณยายคะ
คุณยายคุณยายรบกวนมาถ่ายรูปด้วยกันได้ไหมคะ
คุณยาย ลูกหลานมาค่ะ
ใช่
แปดขันห้าขันแปดนี่ก็คือห้าคู่และแปดคู่ค่ะต่อ
ครับ
ต่อต้นผึ้งหนึ่งต้นแล้วก็จะมีดอกไม้
อ๋อนั่นคือต้นอะไร
อันนี้
เขาเรียกต้นผึ้งครับ
ต้นผึ้ง ต้นผึ้งเรียกต้นผึ้ง
ครับ
ทำด้วยไม้ไผ่ต่างๆด้วย
ครับ
ค่ะจะสูงประมาณนี้ค่ะประมาณนี้ก็จะประมาณหนึ่งศอกโดยประมาณค่ะ
ครับ ศอก
ทำเป็นต้นผึ้งมีลักษณะคล้ายๆเจดีย์พระธาตุศรีสอง
ครับ
แล้วก็ถวายดอกผึ้งซึ่งโบราณนะคะก็จะใช้ใช้ใช้ผึ้งแทนดอกไม้เพื่อที่จะได้ จะได้รักษาความสด ได้นานนะคะแล้วก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นของสูงนะคะเพื่อถวายองค์เจดีย์ศรีสองรักเราก็จะไม่เอาดอกไม้ทั่วๆไปมาถวายก็ใช้แผ่นผึ้งทำเป็นรูปดอกไม้แทน หนึ่งต้นเราก็จะใช้ประมาณโดยประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ดอก ในการปักขึ้นไปแล้วในยอดนี้เราก็จะมีดอกไม้หนึ่งคู่แล้วก็เทียนหนึ่งคู่
ครับ
เวลาที่จะถวาย
อาจจะขาดเกลือนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ร้อนเกินยกลงแล้วครับ
ต้องให้มันเย็นสักแป๊บหนึ่งเพื่อที่ ให้เย็นสักแป๊บหนึ่งเพื่อที่ดอกผึ้งมันจะได้มีความหนา
เอาลงหมดเลยใช่ไหมครับถ้างั้นตามตามกลุ่ม
ได้ค่ะใช่ค่ะเอาลงหมดเลยค่ะ
อ่าอ่าอ่าที่ในมืออะไรครับเนี่ย
อันนี้คือพิมพ์ค่ะ
แล้วเราไปทำอะไรครับ
พิมพ์เพื่อที่เอามาทำดอกผึ้ง
ใส่น้ำทำไม
ค่ะแม่พิมพ์ แช่น้ำเพื่อให้ไม้มันเปียกน้ำและทำให้ผึ้งไม่ติดไม้
ก่อน โอเคอ่าเอาแล้วใช่ไหมครับเนี่ยเริ่มแล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะเริ่มแล้วนะคะ
ตอนแรกก็คือแช่น้ำก่อนนะครับโอเค
ค่ะแช่น้ำก่อนแล้วก็เอาจุ่มลงไปตรงๆค่ะ
จุ่มลงไปซื่อ
อันนี้ อันนี้น้องเขาไม่ได้
โดนไหม
ไม่ได้ไอ้นี่ไง
จะเหลือเหลือเดินไปขนาดนั้น <laughs>
อ๋อ จุ่มน้ำ จุ่มน้ำแล้ว
ค่ะเราก็
จุ่มแล้วลอกออก
ก็จุ่มนู่น
เราจะเอาออกแต่ทีนี้เมื่อกี้นี่มันผิดพลาดนิดนึงน้องปูเขาไม่ได้จุ่มไม่ได้เอาไม้จุ่มน้ำก่อน
แล้วก็
แล้วเอามาจุ่มผึ้ง
เอา ก็เสร็จเลยมันดูดเลย
มันก็เลย ค่ะมันก็เลย
อ่าเดี๋ยวคัดครับเปลี่ยนเปลี่ยนเอาไม้อื่นได้ไหมขอยืมไม้อื่น
ไม่เป็นไรก็รอแป๊บนึง ไม่รู้ปูจุ่มไว้
มันถอดไม่ออกนะครับ
เอาเอา แม่เอาเอาขึ้นแป๊บหนึ่งครับแล้วเริ่ม อ่าเริ่มเลยครับอันนี้เราก็เหมือนเดิมก็คือเอา
ค่ะจุ่มลงไป
จุ่ม จุ่มน้ำแล้วก็ไปจุ่มเทียนนะครับ
ค่ะ ก็ต้องให้เทียนเนี่ยมันเย็น เย็นสักครู่หนึ่งอะค่ะเพื่อที่
ขึ้นไม่ขึ้นใช่ไหม
เพื่อที่มันจะติดนะคะถ้าถ้ามันถ้ามันร้อนเกินมันก็ไม่ติด
ครับ เอา โหเทคนิคเยอะนะครับนี่
ใช่ใช่
แล้วจุ่มขึ้นจุ่มลงนี่ประมาณกี่ทีครับ
ถ้าปกถ้าถ้าเทียนมันเย็นแล้วจุ่มครั้งเดียว
แล้วแต่ ครั้งเดียวอ๋อ
ค่ะครั้งเดียวก็ได้เลยค่ะแต่นี่อันนี้อันนี้เทียน
มันยังห้อนอยู่
ค่ะมันร้อนอยู่
อ๋อ ถ้ามันเย็นมันจะได้แห้ง
อ๋อต้องรอ
ใช่ค่ะมันจะได้แห้ง
เร็วใช่ไหมคะ
มันทีเดียวมันก็จับเลย
เร็วมันก็จะจับตัวค่ะใช่ใช่
อื ม
แล้วเราก็จะถอด
แล้วถอดออกไหมครับละครั้งนี้
นี่นะไฮไลท์ไฮไลท์
เราลุ้นดูนะครับ
ไฮไลท์
ยังครับยังครับ
น่าจะยังไม่เย็นพอนะ
เทียนยังใช้ไม่ได้นะครับ
สักพักหนึ่งครับ
ต้องรอ
มาเสียบ
พอเสร็จแล้วเราคัดมาปุ๊บมันกลายเป็นอย่างนี้แล้วเราทำไงครับ
ค่ะอย่างนี้ค่ะเสียบ
อ๋อเสียบตูดก่อนนะครับ
ได้ค่ะเสียบไว้แบบนี้แล้วเราก็
ไก่ย่างถูกเผา
ค้างก่อนได้ไหมคะ ค้างไว้ก่อน
เอาเสียบ เสียบเรียบร้อยอ้าวเท่าไหร่นะครับสี่สิบดอก
สวยเนาะโอ้ยคนทำ
ประมาณค่ะโดยประมาณ
สี่สิบห้าดอกต่อต้น
ค่ะ สี่สิบถึงสี่สิบห้าโดยประมาณ
สี่สิบถึงสี่ห้าครับ
จะไม่มีใครอยากทำเลยเหรอคะ
ไม่มีใครอยากทำหรอกครับมันต้องถ่ายนะครับ ใครว่างทำก็เชิญครับ เอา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  เอาเอา
อาจจะไม่จะเสียบนี่ให้นะคะ
เออ
ได้เนาะ
เราก็รู้แล้ววิธีเสียบพอ
ค่ะเป็นเกสรค่ะนี่เป็นขมิ้นค่ะอันนี้โบราณเลยนะคะ
เดี๋ยวนะครับขอซูมดูขมิ้นกับเสียบเสียบให้ทีครับ
ค่ะขมิ้น ใช่
อันนั้นคือยอดอ่ะ
ก็เสียบลงตรงกลาง
อ๋อนั่นคือเกสร
ใช่ ใช่เนี่ย
ทำจากขมิ้น
ใช่แล้วก็เสียบลงตรงกลางใช่
แล้วก็เสียบตรงกลางรวด จิ้มออกมาโชว์อ๋อ
ค่ะ อ่า อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านโบราณค่ะ
เสร็จแล้วก็จิ้มที่ต้นใช่ไหมครับ
จิ้มที่ต้น
อ๋อ
อันนี้นี่เราก็จะเสียบมาตรงนี้เพราะเพื่อ เพื่อเพื่อมันมีเหตุผล
เพื่อ ตรงไหนครับคนละมุมกัน
เหตุผลนั้นคืออะไรครับ
เหตุผลก็คือเอาไว้จับ
อ๋
อ่า
อ๋อ
อ
ใช่ไหมคะอ่ามีเหตุผลใช่เว้นไว้เอาไว้จับค่ะ
ต้องเว้นไว้ เว้นไว้จับอ๋อ ขั้นที่สองนี่เว้นไว้จับนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม ต้องมีระยะ
มีระยะทิ้งไว้หน่อย
มีระยะค่ะก็ต้องเป็นผู้มีความชำนาญบ้าง ต่างประมาณ
อ๋อต้องห่างกันใช่ไหมครับ
ห่างกันเพื่อความสวย
ไอ้ถ้าถ้าเสียบอันละห้ามันก็ได้แค่ยี่สิบเองดีครับ อ๋อ ข้างล่างอีก อ๋อ มันหนึ่งสี่สิบถึงสี่สิบห้าดอก เป็นอย่างนั้นนั่นเอง
สี่สิบ
ใช่ผมโทรไปแล้วไม่รับเลยไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่วัดหรือว่าเพื่อนอยู่ที่ไหน
แกะค่ะ แกะเลย แกะขณะที่อยู่ในน้ำ
สวัสดีครับผม
หลุดป๊อก หลุดยัง ไม่หลุด
ไม่กล้าแกะ เอ๊
ดูไม่ยากเลยนะ
ลองค่ะลองอีกค่ะ สวยด้วยนะคะ สวยด้วยอ่าสวยค่ะ
สวยเลยเอาอีกเลย
ติดใจแล้วติดใจยาวแล้ว
ทิ้งไว้สักสองสามวันสวยดีทิ้งไว้ก่อน
ไปใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ อันนี้
ร้อนก็ไม่เจ็บ
มาจากต่างประเทศนะคะ
ต่างประเทศ
คืออะไรครับ
มาจากลาว
ไอ้แบบนี้นะ
ใช่ผมรู้
ค่ะแบบแบบบ้านเราไม่ใช่มี
ไม่ใช่มี
นี่นะคะ ประเทศไทยมีที่นี่ที่เดียว
ไม่ไม่ไอ้แบบไม้แบบเนี่ยครับ
ใช่
มาจากลาวครับ
อ๋อเหรอเหรอ
ค่ะมีที่นี่ที่เดียวนะคะ
คนลาวเป็นผู้ผลิต
มีแค่สามอันนี้เท่านั้นนะครับ
ค่ะอันนี้ค่ะ
มีสามอันนะครับผมแบบกด
อันในประเทศไทย
ดอกแบบกดดอกพึ่งนะครับ มีสามอันในประเทศไทยนะครับต้องนำเข้ามาจากสปปลาว
มันไม่น่ายากเลยครับ แต่คนไทยก็ทำได้แต่ไม่ท
ไม้ไม้อะค่ะ ถ้ามันไม่นั่นมันจะไม่ออกจากไม้ไง
เหรอ
ค่ะเอาไม้ทั่วไปก็ทำไม่ได้
ำอ่ะแล้วแล้วใช้ไม้อะไรครับ
นี่ก็ไม้เนื้ออ่อนนะคะ
ไม้
ถึงว่าบ้านเราถึงได้ใช้บักหุ่งนะฮะ
ไม้จำปาหรือเปล่าอะไร
เอาเล่นเลย
ทำไมมีเทียนแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ มัน มัน
ไม่ออกใช่ไหม
เออจากอันนู้นน่ะเขาเลยให้ลองมาจุ่มอันนี้
อ้าวโหมันยังคาอยู่หนาเลยนะพี่ต้องเอาออกก่อน
ใช้เวลาเพียงไม่นานครับ ก็ไม่กี่นาทีต้นพึ่งหนึ่งต้นก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อย นี่คือหนึ่งต้นครับไม่กี่นาทีเลยเอ่อ
ทำบ้างดิพี่
ทำไหมคะ
ได้ครับ
ได้ครับเขาให้ทำทุกคนแล้วครับ ลองลองได้
ทำดูค่ะจะได้รู้
ไม่มูกบอกครับเนี่ย
ค่ะ
ไม่มูกบอก
บะเมนไม่
อันนี้ถ้าทางจะแกะไม่ออกอยู่
เพราะว่ามันหลายชั้น
ไม่จำปาเหรอครับ
ไม้จำปา
แกะไม่ออกยอมแพ้ดีกว่า
นานไหมครับ
ไม่นานค่ะ ได้แล้วค่ะ
จุ่มเลยนะฮะ
ค่ะ
ไม่มีกฎข้อห้ามกติกาครับ ผู้ชายผู้หญิงทำได้เหมือนกัน
ทำได้หมดค่ะ
เอาทำไมไม่ออกอะครับ
ออก เดี๋ยวก็ออก
คือจิตใจไม่บริสุทธิ์จะไม่หลุด
ได้อันนี้คือเวลาจะไปถวาย
อ๋อเหรอ
นี่นะคะ อันนี้คือเวลาจะไปถวาย
โอ้โห
อ่า
รอดแล้วพี่
แล้วครับโอ้โหแตกดูไม่จืด
ลึกไง
ไม่อันต่อไปอันต่อไปจะดีเอง
โอ้ผมเอาใส่เยอะไปใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
เข้าลึกไป
ใช่
อันต่อไปจะมีประสบการณ์
สุดพิมพ์เลยไงนะเอาเอาแค่ต้น
เอาไว้ไหนต้นพึ่งเล็ก
นะคะ
แล้วเราก็จะ
นี่แหละ
อ๋อ
เอาครึ่งนึงใช่ไหมครับ
ที่ต้นพึ่งน้อยต้น
โอ้รู้สุดแล้วรู้สุดแล้ว
ประดับค่ะประดับเหมือนกันค่ะประดับ
ต้นพึ่งน้อยกี่กี่ดอกครับ
ก็เอาที่สวยงาม
เอาตามสวยงามที่สบายใจ
สบายใจ
ครับ
ได้หมดถ้าสดชื่น
มันก็จะดูเล็กๆหน่อย
อ่า
ก็ประดับเหมือนกัน
เอาครึ่งนึงอ่ะ
แล้วจะประดับตรงไหนก้านมันไม่มีเลยลองลองตัวอย่างครับลองตัวอย่างครับ
ค่ะได้แล้วค่ะ
โอ้ออกอากาศไป
จะถ้วยใหญ่ไปหน่อยนะ
ออกอากาศไปคนดูจะจะนับถือไหมเนี่ยครับเนี่ยหรือยังไงฮะ
ใสเลย
จะเลื่อมใสไหมฮะ
ศรัทธาเลย
อ่า
พอครับ
มากเลยสวยมาก
พอครับ review ต้นพึ่งหน่อยครับ
ก็ติดเลย
นี่กำลังใส่อันนี้อยู่
ต้นพึ่งผอยี่ห้อดี
ต้องลึก
นิดเดียวนะครับพี่ประมาณโอ้เยอะ
นี่นะครับผมดูครับคนเราเกิดมาไม่เคยทำมาก่อนนะครับก็จะดูว่ามันง่ายแค่ไหนครับ
ออกเลยค่ะ
ดึงครับค่อยๆดึงออกครับ
ดึงสิดึงออกแรง บีบบีบเออเอาอีกดอกนี้อีกดอกนึง
ง่ายอ่ะ
อย่างน้อยสักสามดอกครับ
เร็ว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 ๆเขารออยู่
จุ่มไว้นิดเดียวแค่นี้เองเหรอ
อืม
เย็นแล้วก็
อ๋อแล้วอ่ะ
แอบจับมือสาว
เฮ้ยพี่ใหญ่มา
ไม่เอาพอละเล่นแปดไปเป็นสิบร้อย
อุ้ยถ้าอย่างอุ้ยถ้าตื้นๆอ่ะมันสวยเพราะมันบาน
เป็นดอกไง
ใช่เพราะถ้ามันจุ่มลึกมันจะเป็นถ้วยเด้
เอาวางดี
ครับผมจะถามเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยมันมันทำมานานยังแค่ไหนยังไงครับ
ทำมานานแค่ไหน
มีจุดเริ่มต้นมีตำนาน
ค่ะก็ทำมาพร้อมพระธาตุ
เหรอ
ค่ะเพราะว่าพอเราพอเราเกิดมาเราก็เห็นแบบนี้เลยถาม
ครับผม
พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็มีอย่างนี้มาตลอดค่ะ
ใช่ก็เพราะปู่ย่าตายายก็พาเราทำอีกที
ใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นตรงไหนเราก็
อ๋อ
คิดว่าคงจะเริ่มต้นพร้อมพระธาตุเพราะว่าเราทำเพื่อถวายองค์พระธาตุ
ครับอย่างอย่างที่มาทำกับกลุ่มเจ้าแม่เนี่ยเขาทำกันกี่ต้นอะพอคร่าวๆคร่าว
ไม่มี limit ค่ะ ก็ถึงเป็นร้อยต้นสองร้อยสามร้อยต้นอะไรก็ทำค่ะแล้วแต่ศรัทธาที่
ๆปีละปีละครั้ง
ก็แล้วแต่อีกละค่ะ
ฮะโห
ถ้า ว่าเราบนไว้
ไม่ใช่ปีละครั้งนะ
เรามาถวายแล้วใช่ไหมคะเราก็สามารถจะบนอีกแล้วก็ถวายได้อีก
ครับ
แล้วก็บนอีกถวายได้อีก แต่ว่าก่อนที่เราจะบนเนี่ย เราต้องถวายอันเก่าที่เราบนไว้สำหรับคนที่บนนะคะแต่สำหรับคนที่พร้อมที่จะถวายท่านด้วยความศรัทธาถวายทุกวันก็ได้ค่ะไม่
อ๋อ ครับ ก็แล้วแต่
ไม่มีข้อบังคับอะไรเลยอยู่ที่ศรัทธา
โอ้ ทำวันไหนก็ไม่แปลก
ทำวันไหนไม่แปลกแต่ว่าวันพุธไม่ไม่
วัน
ถวาย
วันพุธไม่รับ
ใช่
ทำไมครับ
เพราะว่าท่านไม่รับค่ะ องค์พระธาตุไม่รับ
จบข่าว
ค่ะไม่รับทำไมถึงไม่รับไม่รับเราจะทราบโดยโดยคือเราได้ถวายท่านไปแล้ว
อืม
ทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปเราก็เกิดอาการเจ็บป่วยเกิดการเจ็บป่วยเราก็ไปสอบถามทางเอ่อจากยามนะคะจากยามเขาบอกว่าเราติดค้างต้นผึ้งยังไม่ได้ถวาย
ครับ ครับครับ อ่า อ่า แต่เราถวายไปวันพุธ
ค่ะไม่อย่างนั้น ใช่ค่ะ
อื
ที่ท่านไม่รับก็ต่อต่อมาก็จะรู้กันว่าวันพุธเนี่ยก็คือจะไม่รับถวายต้นผึ้งเพราะถวายไปท่านก็ไม่รับ
ม เหมือนกับเสื้อแดงกับร่มแดงก็คือเกิดมาก็ก็ห้ามอยู่แล้วเลย
ใช่ค่ะแล้วก็คนที่ใส่ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีเหตุค่ะมีเหตุให้ทราบว่าเกิดจากนี่จริงๆค่ะไม่ว่าจะไม่ว่าจะคนนั้น
อ๋อ
อ่ามาแล้วค่ะสามดอก
จะ ไม่มีเวร
ไม่มีเว้นนะครับผม
คุณแม่ค่ะคุณแม่
โอเค นี่คือตำนานของต้นผึ้ง ที่สืบทอดกันมาสี่ร้อยกว่าปี
ค่ะ ค่ะทีนี้เจ้าแม่จะพูดถึงว่าทำไมถึงเชิญทุกท่านมามามาที่แห่งนี้ที่แห่งนี้เนี่ยเอ่อเราจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งของหมู่บ้านซึ่งทำไว้เรียกว่าผาบุญคูณนะคะผา